สวัสดีค่ะ วันนี้มารับชมเหรียญเก่าๆกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นเหรียญของพระศรีอริยเมตไตรนะคะ วัดไล เหรียญนี้เป็นเหรียญปี 2491 ค่ะ ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวซูมให้ดูนะคะ เหรียญนี้สวยงามมาก นะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เก่าเลยค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นอักขระยันต์นะคะ เนี่ยจะมีเขียนพศ 2491 ค่ะ เหรียญสวยๆเลยค่ะ เหรียญพระศรีอริยเมตไตรนะคะ พศ 2491 แยกบล็อกมัน ถ้าดูตามบล็อกมันก็จะมีบล็อกให้ดู ด้านหลังเนี่ยค่ะ เป็นตัวอักษรหรืออะไรอย่างนี้อีกนะคะ มันมีอยู่หลายบล็อกเหมือนกันค่ะ ปี 24991 นะคะ นี่ค่ะ นี่ขอบข้าง พอจะเห็นกันไหมคะ ขอบตัด ค่ะ เหรียญสวยมากเลยค่ะ เหรียญนี้ นี่ค่ะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ